สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาชวนทำเมนูขนมหวานง่ายๆค่ะ กับเมนูวุ้นอัญชันมะพร้าวอ่อน ก็มาพร้อมกับการคำนวณต้นทุนให้อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาต้มน้ำอัญชันกันก่อนนะคะ ก็ต้มน้ำจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ให้เดือดค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ดอกอัญชันลงไปค่ะ ความเข้มก็ตามชอบได้เลยนะคะ ก็ต้มจนสีอัญชันของเราละลายออกมาค่ะ ก็สีเข้มประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ เราจะนำไปกรองเอากากดอกอัญชันออกนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็จะตวงเอาน้ำอัญชันมาใช้ทั้งหมด หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะปรับสีน้ำอัญชันสักเล็กน้อยด้วยน้ำมะนาวนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินม่วงค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไปค่ะ จำนวน ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีก ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงวุ้นลงไปทั้งหมด สิบห้า กรัมค่ะ เราจะแช่ผงวุ้นไว้ประมาณ สิบห้า นาทีก่อนนำไปต้มนะคะ ตัววุ้นของเราจะได้อิ่มตัวแล้วก็ละลายง่ายค่ะ เมื่อเราแช่วุ้นจนครบเวลาแล้วจากนี้เราก็จะนำมาต้มด้วยไฟกลางค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆจนผงวุ้นของเราละลายดีนะคะ สำหรับวิธีสังเกตว่าวุ้นของเราละลายดีแล้วหรือยังก็ให้สังเกตที่ทัพพีนะคะ ถ้าไม่มีเม็ดๆติดแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนี้ก็ใส่น้ำตาลเติมลงไปเลยนะคะ จำนวน สามร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ ซึ่งความหวานตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มปรับลดได้ตามชอบเลยนะคะ ระหว่างทำก็สามารถตักขึ้นมาชิมได้ค่ะ เมื่อน้ำตาลละลายหมดแล้วจากนี้เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนตามลงไปค่ะ ก็ใช้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หรือประมาณ สอง ลูกค่ะ ก็ต้มต่อจนวุ้นของเรากลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อเนื้อมะพร้าวค่ะ วุ้นของเราก็จะได้ไม่เสียเร็วด้วยนะคะ ก็ปล่อยให้เดือดสักประมาณ สาม นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็นำไปเทใส่ถาดได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับฟองที่ลอยหน้าอยู่แบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้ช้อนออกค่ะ ตัวเนื้อวุ้นของเราจะได้เนียนๆนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ถาดได้เลยค่ะ หนึ่งสูตรของเราก็จะใส่ถาด สิบคูณสิบ ได้เต็มพอดีเลยนะคะ ก็เกลี่ยเกลี่ยเนื้อมะพร้าวให้เขากระจายตัวเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางพักไว้จนเขาเซ็ตตัวแข็งดีนะคะ นี่นะคะวุ้นของเราก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะมาตัดแบ่งเป็นชิ้นกันเลยค่ะ โดยวันนี้เราจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไซส์ขนาด ห้าคูณห้า เซนค่ะ หนึ่งถาดของเราก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้นนะคะ นี่นะคะ วุ้นหนึ่งชิ้นของเราก็จะมีขนาดประมาณนี้นะคะ โดยวันนี้ก็จะตักใส่กล่องเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็ใช้กล่องเบอร์ หนึ่ง เอช ค่ะ ก็จะใส่ได้ทั้งหมด สอง ชิ้นพอดีนะคะ ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการคำนวณต้นทุนกันบ้างนะคะ โดยต้นทุนวัตถุดิบของเราหนึ่งสูตรจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบเก้า สตางค์ ได้ขนมทั้งหมด ยี่สิบห้า ชิ้น เฉลี่ยชิ้นละ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ค่ะ และเมื่อนำมารวมกับค่ากล่องใบละ เจ็ดสิบ สตางค์ ต้นทุนรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่กล่องละ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับราคาขายที่แนะนำนะคะ ก็ควรจะขายอยู่ที่กล่องละ สิบห้า บาท หรือว่า สอง กล่อง ยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งยังไงตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องลองคำนวณต้นทุนแล้วก็บวกกำไรเป็นของตัวเองกันอีกทีนึงด้วยค่ะค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ